Kenwood, the all-in-one.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาในช่วงในส่วนของ Kenwood The All in One นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน คิว ซี Car Audio ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางพี่นพเจ้าของร้าน คิว ซี Car Audio นะครับ มาเป็นวิทยากรร่วมนะครับ คือพี่นพครับตอนนี้ผมเองผมได้รับคำถามจากทางลูกค้านะครับ จากเพจเอง แล้วก็ลูกค้าที่โทรเข้าบริษัทนะครับว่า
ครับ
ตอนนี้รถรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเนี่ย front เนี่ยมันมีปัญหาว่าเปลี่ยนไม่ได้บ้าง หรือบางคนไม่อยากเปลี่ยนเพราะอยากให้ look มันเหมือนเดิม
ครับ
แต่มีความรู้สึกว่าอยากอัปเกรดเสียงให้ดีขึ้นเนื่องจากลำโพงที่มาจากโรงงานบางทีเสียงมันอาจจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าไม่ได้
ครับ
นะครับ ก็เลยอยากจะมาปรึกษาพี่นพว่าในส่วนตรงนี้พี่นพมีข้อแนะนำยังไงบ้างสำหรับในการที่จะอัปเกรดเสียงระบบตรงนี้ครับผม
ครับ ในโจทย์ที่บอกว่าไม่อยากเปลี่ยนวิทยุนะครับเราก็เริ่มมาด้วยระบบผมว่า
อ่า
system ง่ายๆแต่ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ
ครับ อืม
เราก็มองมาที่ power amp นะครับ ตอนนี้ที่เราวางไว้อันแรกคือเป็น power amp ห้า channel
ครับ
ทำไมถึงต้องใช้ ห้า channel ห้า channel เนี่ยเราสามารถหลากหลายได้ ตั้งแต่การเราจะเล่นลำโพงหน้า ลำโพงหลัง หรือ sub
ครับ ครับ
เป็นดูหนังฟังเพลงแบบเต็มระบบนะครับหรือเราต้องการเล่นแบบ
อ่า ครับ
front stage คือลำโพงด้านหน้าบวก
ครับ
sub
อืม
สมบูรณ์แบบทำเป็นระบบ tri-amp ได้นะครับ
อืมด้วยตัว แอมป์ ห้า Channel ตัวนี้นะครับของ Kenwood จะชื่อรุ่นว่า เค เอ ซี เอช คิว เก้าพันห้าร้อย นะครับผมครับรบกวน
เออจากระบบอันนี้ในรถเราเราติดเวลาเราติดตั้งในรถเนี่ยตอนนี้เราใช้ระบบ front stage นะครับก็คือมีลำโพงคู่หน้าหนึ่งคู่
อืมครับผม ครับ
นะครับแล้วก็มี Subwoofer
อืม
โดยการต่อแบบแยกแบบระบบ tri-amp
อืม
แต่ในระบบที่เราใช้แบบนี้นะครับถ้าเราต้องการความความละเอียดมากขึ้นกว่านี้
ครับ
ทำแบบมืออาชีพเลย
อืม
เราก็อาจจะใส่พวก processor เข้ามา
อ่ามัน
ช่วยในการปรับแต่งเสียง
มันจะทำให้มิติของเวทีเสียงต่างๆเนี่ยปรับจูนได้ถูกต้องมากขึ้นนะ
ใช่ครับ sound stage หรือวิ
ครับ
tonal ของเสียง
ครับ
ก็จะดีมากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งเราใน
ครับ ครับ
Kenwood เองก็ยังมีวิทยุ
อืม
ที่มี ดี เอส พี built in
ครับผม
แบบปรับแต่งได้แบบมืออาชีพเลยไว้สำหรับรองรับโจทย์ที่ลูกค้าต้องการเป็นมืออาชีพในอนาคตได้นะครับ
ใช่ใช่ครับ ครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงแอมแล้ว
ครับ
ทีนี้ตัวลำโพงแยกชิ้นนะครับตอนนี้พี่นพวางเซตยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับลำโพงเราก็เลือกใช้ลำโพงของ Kenwood นะครับลำโพง
ครับ
Kenwood ตอนนี้เป็นลำโพงแยกชิ้น
ครับผม
บางคนบางคนมองว่าลำโพงแบรนด์ญี่ปุ่นจะดีเหรอจริงๆแล้วผมผมการันตีเรื่องคุณภาพเสียงนะครับตัวนี้ใช้รุ่น
ครับ
เค เอฟ ซี พี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่ นะครับตัวนี้ให้รายละเอียดเสียงที่ผมเรียกว่าเป็นธรรมชาติสมจริงนะครับเสียงกลางชัด
อืม ครับ
มีรายละเอียด detail mid bass เรียกว่าสไตล์ Kenwood ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโดดเด่นเรื่อง mid bass ที่กระชับนะครับชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วก็ปลายเสียงแหลมเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่ เราเรียกว่าเป็นระระระบบแบบ audiophile ได้เลยอ่าคุณภาพเสียงที่ได้เกินคาดนะครับคือฟังแล้วเรารู้สึกเลยว่าโอ้คุ้มผมใช้คำว่าคุ้มเลยแล้วกันครับกับเงินที่จ่ายเนี่ยอันนี้เกินค่าตัวแน่นอน
อืม ครับ อืม ครับอย่างนี้แฟนๆ Kenwood นะครับที่ที่มีความรู้สึกว่าชั่งใจอยู่ว่า Kenwood โอเคหรือเปล่านี่ฟังจากเสียงของเจ้าของร้านเลยนะครับ
ครับถัดจากตัวต่อไปคือเมื่อกี้เราคุย power amp แล้วลำโพงแล้วอันนี้ก็คือ
ครับผม
subwoofer
อ่า
Kenwood เนี่ยนอกจากแอมเขาดังแล้วตัว subwoofer เองเนี่ยก็โดดเด่นนะการออกแบบจุดจับยึดที่แข็งแรง
ครับผม
นะครับนี่คือนี่คือผมว่าเป็นเป็นหัวใจเลยนะครับ การทำ Subwoofer เนี่ยหลายคนบอกว่าตีตู้แข็งแรง โครงสร้างเป็นเหล็กหล่อแข็งแรง แต่ถ้าจับยึดไม่แข็งแรง ปัญหาก็คือมันมีโอกาสกระพือได้
อื
Kenwood เลยออกแบบจุดจับยึดเนี่ยต่อจุดเนี่ยสองใช้น็อตสองตัว
ม อืม
มันมันเพิ่มความแข็งแรงในการจับยึด
อืม
ยิ่งยึดแข็งแรงเท่าไหร่เบสก็จะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น
ครับ อืม
ครับผม
แล้วในส่วนของเสียงของ Subwoofer ครับหลังจากติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่นพ
ครับ ครับ คือหลายคนเข้าใจว่าเบสสไตล์ญี่ปุ่นแข็งแข็ง
ครับ
กระด้างนะครับ คันนี้จริงๆ อยากให้ฟังเสียงเลยคือเบสนอกจากได้แนวสนุกสนานกระชับแล้วยังมีทุ้มลึกนะครับ
อืม ครับ
มีรายละเอียดเลย
ครับพี่นพครับ พูดมันถึงขนาดนี้แล้วผมอยากฟังเสียงจริง ๆ แล้วอะ
ครับวันนี้วันนี้เรามีรถติดตั้งจริงเลยนะครับ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวไปฟังด้วยกัน
โอ้โห ยินดีเลยครับลองเลยครับ
ครับ
เป็นไงครับพี่นพครับ
ตอนนี้
คันนี้ไหนว่าจะโชว์มีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้เราก็มาดูเรื่องงานติดตั้งนะครับ
ครับ
ด้วยระบบที่เป็นระบบอัปเกรดซึ่งเป็นระบบไม่ได้ใช้ของมากชิ้นแต่งานติดตั้งเนี่ยเราก็ยังให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่
อืม โอ้
นะครับ
น่าสนใจเลย พี่นพครับไหนลองลงแต่ละตัวว่ามีอะไรบ้างที่ใส่เข้าไปในรถคันนี้ครับ
ครับคันนี้ก็เริ่มจากลำโพงนะครับเราอัปเกรดมาเริ่มที่ลำโพง
ครับ ครับ
ลำโพงเนี่ยดูดูเหมือนว่าเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมของรถ
อ่ะ ดูเหมือนรถเดิมๆ standard เลย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเราจะมีการทำ
ครับผม
spacer ขึ้นมาใหม่
อื
spacer เนี่ยจุดจับยึดของลำโพงเลยนะครับยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ก็จะทำให้ลำโพงเสียงลำโพงนั้นชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น
ม ครับ โอ้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับของทางร้านเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ดูตำแหน่งในการติดตั้งเสียงแหลมนะครับหรือที่เรียกว่า tweeter นะครับเราจะวางในตำแหน่งของเสา
โอ้ สวยเลย
A-pillar แล้วก็ตั้งมุมองศาในการกระจายเสียงนะครับให้ได้เวทีเสียงที่สมบูรณ์แบบที่สุด
อ่า อืม อืม ตรงนี้ส่งผลสำคัญพอสมควรใช่ไหมครับในส่วนอืม
มากเลยครับมากเลยครับตำแหน่งเพราะว่านอกจากอุปกรณ์ดีแล้วงานติดตั้งก็จะสำคัญมากๆครับ
โอ้ แล้วผมเห็นตกแต่งไฟ แอล อี ดีโหสวยเลยเวลาเปิดประตูมา
ครับ ครับตอนนี้ถ้าเกิดเปิดเปิดประตูเนี่ยเราสามารถโชว์ได้แต่ถ้าเกิดเวลาขับรถบางคนบอกว่ากลัวรำคาญพอเราปิดประตูไฟก็จะดับครับ
ครับ อ่า อ่าใช่อันตราย นอกจากลำโพงในส่วนของตัวคู่หน้าเนี่ย เอ่อ มีอะไรต่ออีกครับผม
ในระบบคันนี้ก็คือจากวิทยุเดิมนะครับเราอัปเกรดด้วยการเข้า
ครับ
power amp นะครับ power amp แล้วก็มีลำโพงแล้วก็มี
อืม
sub หนึ่งดอก
โอ้ พูดง่ายว่าจัดเวทีเป็น front stage
Front stage ครับ
อืม เพราะฉะนั้น เอ่อ ในส่วนของเรื่องมิติเวทีเสียงต่างๆเนี่ยต้องถือว่า
ครับ สมบูรณ์เลยครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบครับเพราะเราทำเป็นระบบ
โอ้ย
Tri-amp เลย
ขอแอบไปดูที่ฝาท้ายนิดนึงว่า
ได้ครับ
Subwoofer มีงาน sound งานอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ได้ครับได้ครับ ครับตอนนี้เราก็มาดูงาน sound ด้านท้ายนะครับ
อื
ก็ประกอบไปด้วย
ม
power amp ห้า channel ของ Kenwood
ครับผม
แล้วก็ Subwoofer นะครับอันนี้เราก็ติดตั้งพยายามออกแบบให้มันดู สวยงาม
ดูพื้นที่ใช้สอยอะไรยังยังดูคงเดิมเนาะ
ใช่ ใช่ครับเราเน้นเรื่องของการใช้งานได้ปกติแล้วก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับ
แล้วโชว์ได้ด้วยเพราะมีไฟ แอล อี ดี ด้วย
ใช่ครับและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการออกแบบอย่างการติดตั้ง Subwoofer เนี่ยสเปคนะครับในการออกแบบความแข็งแรงความกลมกลืนกับรถเนี่ยเราทำให้ได้ลงตัวที่มากที่สุด
อืม พี่นพครับแล้วอย่างในส่วนของตัวแผงยึดแอมด้านหลังเนี่ยครับมันใช้เวลาแล้วใช้วัสดุอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ นะครับคือเวลาเราออกแบบเนี่ยส่วนมากโครงสร้างเราเนี่ยเราใช้ไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ
อืม
ดีไซน์เพื่อให้เข้ารูปเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือต้องแข็งแรงก่อนในการใช้งานคือหัวใจของการทำระบบเครื่องเสียงเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วความแข็งแรงความปลอดภัยนี่คือหัวใจที่เราคำนึงเสมอมาในการออกแบบนะครับอย่างคันนี้แล้วพอเรามีงานโชว์เนี่ยเราจะมีการดีไซน์อะคริลิกรองด้านล่างเพื่อมีไฟเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็โชว์สามารถโชว์ได้ด้วย
อืม อืม อื
นะครับแล้วก็การเข้าสายถ้าเราจะสังเกตดูว่าทุกอย่างมีการ
ม
protect ปกป้องกันช็อตกันอะไรไว้หมด
แล้วดูระเบียบของสายอะไรต่างๆดูจัดวางคือโชว์ได้เลยถึงมันดูจะไม่ได้ฟู่ฟ้าอลังการแต่ดูเรียบหรูมากเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับแม้จริงๆเราเน้นแม้ทั้งไม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเล็กระบบใหญ่
ครับ
มาตรฐานการติดตั้งเนี่ยของเราก็ยังยังให้ความสำคัญทุกคันครับ
อืมขอบคุณมากๆเลยครับพี่นพต้องบอกว่างานติดตั้งรวมถึง วัสดุต่างๆที่ใช้ผมว่าดูกลมกลืนมากๆเลย
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าหลังจากที่เซตในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆของ Kenwood เข้าไปในระบบแล้วเนี่ยเสียงจะดีแค่ไหนครับไปดูกันครับ โอ้ คุณผู้ชมครับต้องยอมจริงๆครับเสียงที่ทาง คิว ซี Car Audio ได้ setting ลงไปกับชุด Kenwood Upgrade ตัวนี้เสียงดีจริงๆครับอยากให้ลองจริงๆครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่นพครับจากร้าน คิว ซี Car Audio นะครับที่เอาผลงานดีๆแบบนี้นะครับมาให้ให้เราได้ลองฟังกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ครั้งหน้า Kenwood The All in One จะพาไปดูอะไรส่วนผู้ชมที่สนใจผลงานติดตั้งของ คิว ซี นะครับแวะมาที่ร้านได้เลยนะครับพี่นพยินดีให้คำปรึกษาตลอดครับสวัสดีครับ
Kenwood, the all-in-one.
กลับมาสู่ช่วงที่สามนะคะโอ้โหอัดแน่นต่อเถอะพี่
แน่น ใช่แล้วเพราะว่าเรายังเหลือแอมอีกสองตัวสำหรับขับกลางแหลมและแอมอีกสองตัวสำหรับขับ
ใช่
Subwoofer
เยอะมากไปหมดเลย
อาจจะเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
เออใจเย็นแบบว่าเราคิดดูสิฉันก็ต้องรีบทำเวลามากเนื่องจากว่าเวลาจะหมดของยังไม่หมด
เออ
ยังไงแอมอีกสองตัวขับกลางแหลมอะไรยังไงคะ
ครับ ตอนนี้เราจะมาเจาะถึงประตูหลังเนาะเป็นระบบ
จ้ะ
quad amp และอ่าซึ่งซึ่งตัวหลังเนี่ยของพี่เนี่ยใช้เป็น
quad amp อ่า
แอม ที เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เหมือนเดิม
อืม
นะครับ อีกสองตัว พี่ก็จะแยกการทำงานก็คือว่าช่อง หนึ่ง สอง ของแอมตัวแรก
ค่ะ
ไปขับ สิบ นิ้วนะครับ
อ่า
อ่า เป็นรุ่น limited เหมือนกันนะครับ
อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยช่อง สาม สี่ ของแอมตัวแรก
จ้ะ
พี่เอาไปขับเสียงแหลม
อืม
นะครับ เสียงกลาง เจ็ด นิ้วนะฮะ พี่เอกก็ไปใช้
ค่ะ
Power Amp หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เหมือนเดิม เป็นช่อง
อ่า
หนึ่ง สอง ก็มาที่ สองจุดเจ็ด
อืม
นะครับ Signature พี่ก็ไปทำเป็นกลางสูง
สมมติไม่ติดเองไล่ไม่ถูกนะเนี่ยว่าอะไรขับอะไรอ่ะ
ครับ แต่คราวนี้เนี่ยจุดเด่นของตัวนี้จริงๆเนี่ยน้องแป้งคือพี่ไปได้ได้แบบไอเดียมาจากตู้ของเครื่องเสียงกลางแจ้งอะ
อืม
อืม
หรือว่าในเทคที่แบบเอ้ยเพราะๆอะไรเงี้ย
เออใช้คำว่าเทค
เออเพราะว่า
เป็นคนยุคไหนกัน
นะ
เป็นคนยุคไหนกันใช้คำว่าเทค
สองสองสองเทปแล้ว เทปที่แล้วก็เทคเหมือนกันอืม
ใช้คำว่าเทคเรารู้อายุกันเลยทีเดียวนะคะเออ
โอเค คันนี้เนี่ยประตูด้านในเนี่ย พี่ก็เลยต้องดีไซน์ให้มันเป็นตู้เหมือนกับ
เหมือนที่เราไปเออเหมือนเหมือนแบบนั้นเลยคือนั่นหมายถึงว่าผนังตรงเนี้ยของพี่ที่เราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยนั่นคือตู้คือพี่สร้างตู้ให้กับลำโพงมันคือสร้างรวมหรือสร้างแยกพี่
กลางแจ้ง แต่ ใช่ แยกครับ
สร้างแยกแต่ละดอกฮะ
ใช่ครับ
ที่ติดทั้งหมดมีตู้
แม้กระทั่งตัวเนี้ยน้องแป้งแม้กระทั่งตัวนี้ก็มีตู้นะครับ
น้อยๆเนี่ยเหรอ คือพี่เพราะฉะนั้นถ้าหนูเปิดฝาออกมาเนี่ยหนูแกะออกมามันจะเป็นตู้ของลำโพงทุกตัวทุกๆดอกถูก
ใช่ครับ
อืม
ต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพราะแต่ละตัวต้องการปริมาตรที่ต่างกันถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็จะเป็นตู้ไม่เหมือนกันเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือนกันครับ
คุณพระตายแล้ว
งานละเอียดนะจ๊ะเห็นแบบวางโปะโปะโปะอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่าง่ายๆนะคะ
เอ อหูเราก็คิดว่ามีหนึ่งแผงแล้วก็เป็นช่องใส่ลำโพงกลมๆแล้วลงไปใส่ใส่ใส่แล้วต่อสาย
อ่าอ่าอ่า อ่า จริง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เราลืมนึกถึงไอ้นี่ไงปริมาตรในการตีตู้อีกเนาะ
ไม่ใช่ครับ
เออตายแล้วกว่าจะ
แต่ละ
สิบ
ได้
ดอก
สิบนิ้วเนี่ยพี่ตัดความถี่อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ขึ้นถึง สามร้อย เลยนะ
อื
โอ้โ
ม
ต่ำเกือบเกือบเป็นเป็น
ห คือต่ำแบบ
mid bass เลยครับ
เออ
อืม
แล้วซับพี่ตัดเท่าไหร่อ่ะ
เออน่าจะประมาณ ยี่สิบแปด
อืม
แล้วก็ขึ้นมาถึง หกสิบ
อือหือ
ห้าประมาณนี้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอันนี้ทำ เอส คิว หรือ อี เอส คิว
<laughs>
พี่เอานุ่มลึกอะไรขนาดนั้น
แยกแยกหมด
อืม
หนูถามจริงพี่ฟังอะไรเนี่ย
ต่ำเลยแบบว่าอยากได้อารมณ์ไง
อ่
เออนี่
เวลาเบสมัน
า
พอเบสมานี่สะเทือนสะเทือนปูนแล้วก็แดนเซอร์
ออกมา ใช่ใช่ใช่
ล้าว
สั่นเลยอ๋อที่เห็นแดนเซอร์สั่นนั่นเพราะว่าเบสพี่เขาไม่ได้เต้นแรง
ใช่
อ๋อที่หนูเห็นเวลาไปแข่งแล้วแดนเซอร์สั่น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 นั่น
อ่า สั่นๆยังไงนะ
สั่น
สั่น
สั่นอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าคุณผู้ชมอยากให้คนข้างๆสั่นแบบนี้กรุณาใช้รุ่นนี้
แต่ก็อย่าลืมพาไปทำก่อน
ค่ะ
วายดิสเครดิตน้องอ่ะ
น้องไม่ได้เครดิตเขาหมายถึงคนอื่นไง
โหย อ๋
เออ
เออ
คือพาไปทำเครื่องเสียง
อ
ใช
ไม่ใช่พาไปทำน่
อ๋อ
ถูกต้องพา
มใช่ไหม
ใช่
ไปพี่เอกที่ร้านที่ร้านพี่เอกก่อน
อย่ายุอย่ายุไม่เอาไม่เอา
อ๋อ ตกใจว่าพอ
อะไรนะยัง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 
เอะอะขยมเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเครียดมาถึงว่านกยุงไม่มา โอ้โหเรารู้กันถึงแล้วว่าวิธีการติดตั้งที่ทำให้แผ่นดินสะเทือนใช่เราก็เลย
สะเทือน
โอ้โหพอพูดปุ๊บ
แหมยิ้มน้อยยิ้มหน่อยถูกใจแล้วน่ะอันน่ะอันน่ะ
พอพูดปุ๊บมันมาเลยว่ะมันสั่นได้ยังไงวะพี่ของหนูก็เราทำไมมันไม่สั่นเหมือนมันนะ
เออ
ลำโพงในแต่ละดอกที่พี่เอกเลือกใช้มาเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนพี่มันมารวมกันแล้วมัน match กันได้ขนาดไหนเออความดีของมันเนี่ย
อ่าแต่ละตัว
ก็พี่เอกทำการบ้านมานะฮะก็คือว่าในส่วนของตัวลำโพงแต่ละอันเนี่ย
ค่ะ
พี่เอกก็ทำการวัดว่ามันมีความถี่
อืม
เขาเรียกว่า frequency response นะครับของมันเนี่ยสามารถทำได้เท่าไหร่แล้วเราก็ป้อนเข้าไปใน
ค่ะ
ดี เอส พี เลย
อ
นะครับทุกย่านความถี่เนี่ย
ื มถูกยากความถี่
ใช่มันจะเกี่ยวกันหมดเลยระหว่าง เอ่อตอนนี้พี่ทำนี่มันจะถ้าถ้ารวม Subwoofer ด้วยมันจะเป็นห้า ห้าทาง
ห้าทาง
นะครับก็จะมี sub
ค่ะ
mid low
mid low
mid
mid
mid high
mid high
แล้วก็ high
ก็ให้
high อืมแล้วเขาก็ทำให้มันเชื่อมกันทุกย่านความถี่คือไม่มีร่องตรงไหนหายไป
อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาเปิดเพลงไม่ว่าเพลงจะเล่นจะกริ้งหนึ่งมันจะลากจากไหนมามันจะไปจากทุกลำโพงถูกต้อง
Smart
ใช่ถูกต้องครับ
ไหม
smart
เออเสมอ
smart yeah
จริงๆเนี่ยพี่เอกว่า product เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญ ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ส่วนหลักๆจริงๆเนี่ยก็จะมีในเรื่องของงานติดตั้งอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมที่ทำให้มันเต็มศักยภาพ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ tuning
เออจริงๆจริงๆนะมันต้องให้ความสำคัญหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ครับ
ทุกด้าน
ของแน่เออหลายๆทุกๆด้านออกมา
แล้วพี่เอกใช้แอมอะไรขับ Subwoofer คะโอ้ย โอ้ย ใจอ่ะดูดิ
พี่เอกสรุปเอาเป็นว่าทั้งหมดที่น้องหมิงถามมาสรุปว่าคือพี่เอกใช้แอมอะไรครับ
ค่ะ
Subwoofer คะจบ
แค่นั้นแหละ
ครับ
แค่นั้นแหละ
Power Amp ขับ Subwoofer พี่เอกเนี่ยใช้ตัว ที เอ
ค่ะ
สามพัน
อ่า
นะครับ แล้วตัว Subwoofer พี่เอกใช้ขนาด สิบห้า นิ้ว
ค่ะ
กี่ดอกคะ
เป็นรุ่น Limited Edition เหมือนกัน
ว้า
Limit Change
ครับ สองดอก
สองดอก
อืม
หนึ่งดอกเนี่ยพี่พี่พี่สั่งทำพิเศษนะ
จ้ะ
ก็คือเป็นสองโอห์ม
ค่ะ
แล้วก็นำมาขนานกันมันก็จะลงมาที่หนึ่งโอห์มที่
อ่า
สามพัน วัตต์พอดี
อื
อืมซึ่งซึ่ง
ม
power amp เราก็ได้ที่ สามพัน วัตต์เหมือนกัน
โอ้ทอรัสได้สามพันวัตต์
เราก็เลยขับแอมหนึ่งตัวต่อซับหนึ่งดอก
จ้ะ
ครับ
มันเราก็เลยต้องใช้แอมสอง
แยกแยก
สองตัว
ตัวเพราะเขาใช้ sub สองดอก
ใช่ครับผม
โอ้โห
แล้วก็วางไว้ซับอยู่ด้านหลังนี่นั่งนี่โอ้โหอย่าให้เปิดเลย
ใช่แต่ก่อนจะรู้ว่า sub Taurus รุ่นอะไรคือยังไงเขาก็ใช้ Taurus อยู่แล้วอะเนาะ
อืม
รุ่นอะไรแล้วก็ยังไง
คราวนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้า
อ่ะ
เดี๋ยวมาต่อพี่เดี๋ยวมาต่อพี่
เรามาเล่ากันใหม่ คือเมื่อสักครู่นะหนูเชื่อว่าพี่เอกอาจจะ blank จากท่าทางการถามถึงแอมของน้องหนูไปแล้ว
อ่า อ่า
เดี๋ยวให้พี่เอกหายใจนิดนึงหนูเชื่อว่าอึดอัดใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออกเหมือนมีอะไรมาอุด
นึกถึงหน้าลูกที่บ้านไว้ค่ะพี่
นึกถึงหน้าลูกที่บ้านไว้นะคะแล้วนึกถึงหน้าภรรยาไว้รักษาศีลให้ครบห้าอยู่นะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะกับเบรกที่สี่ของ
อืมอืม โอเค โอเค
Xsursound ค่ะ
ครับ